สวัสดีครับ
อ่าลอยกระทงปีนี้ผมอยากลอยกับโค้ชแบนทศวรรณศรีปานครับ ก็พี่แบนก็เป็นโค้ชในดวงใจของผมอะไรเงี้ยครับ ก็เคยสอนผมมาตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยครับ ก็อยากลอยกับพี่แบนครับ
ลอยที่ไหนครับ
ที่ไหนก็ได้ครับ ที่มีพี่แบน
ครับผมลอยกระทงปีนี้ก็อยากไปลอยกับพี่อิงครับพี่อิงค์วรันธรครับผมเพราะว่าเอ่อพี่อิงเป็นคนที่น่ารักแล้วกันนะครับผมก็แบบติดตามผลงานเพลงมาตลอดครับผมก็อยากไปลอยที่แม่แม่น้ำเจ้าพระยาก็ได้ครับเพราะว่าแบบมัน feel โรแมนติกดีอย่างเงี้ยครับผมขอบคุณครับ
ก็เออลอยกระทงครับอยากลอยกับพี่เต้ยจรินพรครับอ่าที่ไหนก็คงเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาครับง่ายดีเพราะเพราะว่าเออชื่นชอบครับทั้งผลงานแล้วก็พี่เขาน่ารักเลยครับผม
น้องลิซ่าเลยกันครับลิลิซ่าแบ็คพิงครับที่อยากที่อยากลอยด้วยก็คิดว่าน้องเขาเก่งครับน่ารักดีครับก็ดังด้วยก็พาไปลอยแม่น้ำเจ้าพระยาอะไรก็ได้ครับ <laughs> ได้หมดครับ
ลอยกระทงปีนี้ผมอยากจะไปลอยกับนักคอม ก็ที่ไหนก็ได้ขอให้เป็นนักคอมช็อตจังหวะลอยนี่อยากให้นักคอมพอจะปล่อยกระทงคือนักคอมบอกว่าไอ้
ครับลอยกระทงปีนี้ครับก็อยากลอยกับอันเดรส อิเนียสตาครับอยากพาไปลอยที่เชียงรายครับบ้านผมครับ
ก็สงกรานต์เอ้ยสงกรานต์สงกรานต์ก็อยากจะลอยกับนิชิโนะครับ เพราะว่าเอ่ออยากติดทีมชาตินานๆครับ <laughs> หวังหวังว่าจะได้มีชื่อบ่อยๆครับ ส่วนลอยที่ไหนก็ที่ไหนก็ได้ครับ ที่มีนิชิโนะครับ